โอ้เอาสักใกล้เชียวนะ <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap.knowledge ครับอุ้ยใกล้อยู่อะ <laughs> ใน EP นี้ครับผมเราจะมาอัปเดต งูกันฮะเฮ้ทะเลน ไม่ <laughs> ใช่งูนี้เอ้ยอันนี้น้องจีเซลครับน้องจีเซลฮะดูว่าตัวเริ่มเลยถ้าเราพูดถึงงูเราก็ต้องเอางูมา ออกกล้องด้วยนะฮะ งูนี่ที่พูดถึงเนี่ยมันอยู่ในตู้นี้ฮะผมนั่นคือ Darlingtonia นะครับผมนั่นเอง ดูก่อนไหม ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวหยิบให้ดูเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูแต่ให้กล้องเข้ามาดูก่อนว่ามันตอนนี้มันอยู่ในสภาพยังไงให้กล้องแพนเข้าไปดูก่อน อาจจะมืดหน่อยนะเพราะบางทีเดี๋ยวจะยกเปิดให้ดูนะเหลืออยู่2กอตอนนั้น มันกี่กอนะ มันมีแตกย่อยกอเล็กๆไปอยู่นะ 3-4 กอมั้งรู้สึกตายไป 1-2 กอ อ๋อน่าจะใช่มั้ง จำไม่ค่อยได้แล้วมันมีกอเล็กๆอยู่ เหลือ2กอแล้วงามแล้วนะ แล้วตอนนี้ลิ้นเริ่มยาวแล้วยังไม่แยกแฉกเดี๋ยวจะหยิบ ไอในตัวไอเมื่อกี้ที่เป็นในกระถางเอามาให้ดู แต่ไอตัวที่มันอยู่ในสแฟกนัมผมก็คือวางไว้เฉยๆนะ ตู้ตอนนี้ความชื้นมันอยู่ที่ประมาณ70กว่า75ก็ยังไม่สูงมากเท่าไหร่นะแต่ถ้าเปิดไฟปุ๊บความชื้นมันก็ตกลงมาหน่อย แต่ว่าในช่วงนี้อากาศเย็นด้วยเราเลยจะมาอัปเดตให้ดูว่า สภาพมันตอนนี้ เป็นยังไงนะฮะ พูดถึงงูก็ต้องมาอัปเดตนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหามุมก่อนนะ หามุมก่อน เดี๋ยวปิดก่อน ปิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชื้นออกหมด ยิ่งไม่ค่อยชื้นอยู่ด้วย เดี๋ยวต้องทำตู้ใหม่ตู้นี้อันนี้แค่ทดลองทำไปนะ เอาหยิบมาให้ดูก่อน ลิ้นมันยาว นะแล้วก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วจากตอนแรกมันเป็นเส้นๆนะดูภาพเก่าเทียบกันดู นะสีเริ่มออกมาหน่อยนึงแล้วนะ สีเริ่มออกมาหน่อยนึงนะ เป็นกอเชียว นะ อีกอันนึงก็เมื่อกี้ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยให้กล้องแพนให้ดูอีกทีนะก็ คือจริงๆแล้ว Darlingtonia เนี่ยมันไม่ได้เลี้ยงยาก ไหมจริงๆยากอะแหละแต่ถ้าไม่มี ตู้หรือไม่ได้แบบว่า ถ้ามันอากาศร้อนเนี่ยตาย แน่ๆคือเดี๋ยวจะเท้าความอีกครั้งหนึ่งตอนที่เลี้ยงในช่วง10 ปีก่อนหน้านี้ช่วงที่มันมาใหม่ๆอะนะ เดี๋ยวไปคุยตรงนู้นไหม ตรงนี้แล้วมัน รู้สึกมันไม่ได้อยู่กับต้นไม้นะขอเปลี่ยนมุมได้ไหมเป็นตรงนู้นดีกว่า อ่ะเปลี่ยนที่ใหม่ ขออนุญาตเปลี่ยนที่หน่อยมันไม่อยู่ในต้นไม้แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้อยู่ในต้นไม้เลยนะ <laughs> เรื่องเยอะนะ <laughs> อ่ะ อ๋ออันนี้ก็พาดคอไว้นะอันนี้พาดคอไว้น้องจีเซลเนี่ยงูกับงูงูกับงู <laughs> สำลักน้ำลายโอเคเริ่มก่อนเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้คือที่เคยบอกไปว่าเลี้ยงมา10 กว่าปี10 กว่าปีที่แล้วชุดแรกเลยที่มันมาเนี่ยเคยเลี้ยงอยู่ตอนนั้นเลี้ยงอยู่มุมบ้าน ด้านฝั่งทิศตะวันออก ตรงนู้น นะ แล้วมัน outdoor คือ อากาศมันตอนนั้นก็ มันเย็นตรงนั้นมันเย็นตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเลยนะมันมีต้นไม้มีอะไรบังแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แสงมาก เอ้ย ได้แสงมัน50แล้ว2 เดือน2 เดือนครึ่งด้วยตอนหนึ่งบ้องแต่ที่อันนี้อยู่ในเนี้ย ตกประมาณเกือบเดือนประมาณ3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์น่ะบ้องหนึ่ง คือต่างกันเลยเพราะว่า ไอในกล่องเนี่ยจะไม่เกิน30องศา อุณหภูมิแต่ความชื้นมันอยู่ที่ประมาณ68 ถึง 75คือถ้าเปิดไฟก็ความชื้นจะตกมา68 ถึง 70ประมาณนี้แล้วเรานี่แต่ถ้าเปิดไฟปุ๊บก็จะอยู่เอ้ยถ้าไม่เปิดไฟจะอยู่ที่75ถ้าเปิดไฟปุ๊บจะตกมาประมาณ68มันก็ยังต่ำอยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องปรับใหม่ เลยยังไม่ได้รีวิว ตู้ ทีนี้อันนี้ มันอยู่กับผมมานี่ก็ประมาณสัก6 เดือนได้มั้ง จำไม่เอ้ใช่ไหม4 หรือ 6 เดือนแต่ถือว่าเร็วนะเพราะว่าเนี่ยมันออกปึ๊ดเลย แล้วไอ้ดาริงเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคือถ้าต้นจริงมันก็ประมาณนี้ ฟุตกว่าเกือบ2 ฟุต อ้าวประมาณนั้น ก็ ถ้าอากาศตอนนี้อุณหภูมิมันไม่เกิน30องศา ตอนนี้มันช่วงเย็นอากาศเย็นหน้าหนาวใช่ไหมต่ำช่วงกลางคืนมันอยู่ที่ 24-25 องศาหรือบางทีตกไป20ถ้าเลี้ยง outdoor ตอนนี้ไอเนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดเข้ามีนาแล้วเริ่มร้อนแล้ว เริ่มไม่ดี คือไม่ดีไง หนึ่งคือไอ้ดาริงเนี่ยมันชื้นแล้วก็ต้องเย็นคืออากาศอบอุ่น แต่พอเข้าร้อนร้อนปุ๊บ มันมีแต่ความร้อน <laughs> ไอ้นี่มันก็จะค่อยๆแห้ง แห้งเหมือนซาลาตอนเวลาขาดชื้นแล้วมันแห้งรีบหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับตอนที่โดนซาลาขาดชื้นแล้วแห้งรีบใช่ไหมแล้วก็โดนเหมือนกับโดนพวกเพี้ยพวกอะไร นั่น จะแห้งแบบประมาณอย่างนั้นดาริงเนี่ยก็เหมือนกัน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในตู้อ่ะคือง่าย ให้ชื้นที่ไม่ ชื้น70ขึ้นไป70ถึง80 80ได้ก็ยิ่งดี80ถึง90ไปเลยอ่ะแต่ไฟก็ ต้องไปดูกันนะเพราะว่ามันมีหลายตัว เอาเป็นว่าไฟเนี่ยไอ้เรื่องตู้เนี่ย ย้ำอีกครั้งเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะ แสง ถ้าสมมุติเป็น outdoor เนี่ยถ้าที่บ้านเรายังไงก็ยากแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยง บ้านคน FC ที่อยู่ทางเหนือ แถบเชียงใหม่อะเชียงใหม่เชียงรายอะไรอะเลี้ยง outdoor ได้อยู่นะแต่ น่าจะต้องขึ้นเป็นบนเขาเนอะสัก800เมตรขึ้นไปอะ400เมตรก็พอไหวมั้งแต่800เมตรน่าจะได้อยู่ แต่มันจะมีบอกบางคนบอกว่าเลี้ยงได้ พื้นราบ จริงๆผมย้ำอีกครั้งว่าพื้นราบยังไงก็ไม่ได้นะถึงเขาบอกว่าจะได้ก็ได้ได้ก็ตามแต่ได้นี่หมายถึงว่ามันต้องครบปี รอบปีสิมันต้องผ่านตามฤดูกาลไง มันอาจจะได้ช่วงนี้ผมก็เลี้ยงได้เพราะว่าอันนี้มันอากาศเย็นไงแต่ว่าถ้าเกิดว่า พอเข้าร้อนแล้วยิ่งฝนนะตัวดีเลยตรงนี้บริเวณตรงนี้มันตอนนี้ความชื้นตกอยู่ ตรงพิงกุยเนี่ยเรามาดูเนี่ย 50% หนึ่งความชื้นตกไปแค่50เนี่ยตรงเนี้ยดาริงนี่ไม่ได้แล้วนะ ดาริงนี่อย่าต่ำกว่า65คือจริงๆต่ำกว่า70ก็เริ่มตัวเหลืองแล้ว ไม่ค่อยดีแล้วนี่ถ้าต่ำกว่านั้นมันก็ ต่ำประมาณนี้ไม่ work เลย นี่เอาออกมาจากตู้ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ต่อไม่ได้หรืออะไรนะคือได้เนี่ยแล้วในตู้เนี่ยผมก็ไม่ได้รดน้ำมาเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วอะ ก็คือมันชื้นไงมันชื้นมันก็ ผมก็ใส่ sphagnum moss ใส่อะไรไปด้วยมันก็ คือจริงๆทั้งเดือนจะไม่ลดเลยก็ได้ด้วย แต่มันก็แล้วแต่นะเพราะแต่ละคนทำตู้อะไรมาไม่เหมือนผมเข้าเรื่องตู้อีกแล้วอ้าวอันนี้ ดาริงเนี่ยมันก็มีแค่ ตอนนี้มันก็มีฟอร์มเดียว ที่ไอ้เรื่องผสมเรื่องอะไรพวกนี้ผมยังไม่พูดแล้วกันอย่างที่เคยบอกไปใน part แรกอะเพราะว่า <laughs> เลี้ยงให้มันออกดอกก่อนเลี้ยงก็คือให้มันรอดให้มันออกดอกให้มันอะไรก่อนนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้ว่า ถ้ามันจะผสมอ่ะอากาศมันก็ต้องเย็นด้วยแหละอบอุ่นอบอุ่น warm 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 คือเอาจริงๆแล้วคือถ้าตามในธรรมชาติอ่ะ อุณหภูมิมันจะต้องอยู่ที่ประมาณถ้าตอนคืนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 16-20 มั้งกลางวันน่าจะไม่เกิน 30จริงๆมันจะบอกว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงยากไหม ยากสำหรับมือใหม่เลยไงแต่ถ้าคนรู้จักไม้กินแมลงหรือคนที่เคยเลี้ยงพวก intermediate หรือ highland แล้วอ่ะผมว่ามันก็น่าจะพอเข้าใจ เรื่องของความชื้นและแสง เนอะ อ้าวมันไม่อยู่นิ่ง <laughs> เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยนะให้ดูนะเขาที่เขาเรียกลิลลี่งูเห่านะหน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ยหน้าเหมือนกับจีเซลเลยไหมเนี่ยเห็นไหมมีลิ้นด้วยเห็นไหมแลบลิ้นเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเห็นไหม น่ารักน่ารักจุ๊บทีนึง ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ TC Plant แต่ตอนนี้เขายังไม่มีมั้งต้องไปถามเขาดูนะ เขาก็จะทำเป็นรอบๆไปช่วงนี้เขากำลัง มีพวกจาด กาบ ฮีเลียมโพล่าก็ลองไปถามน้องหมู TC Plant ดูได้ก็ทำไว้หลายตัวเดี๋ยวเขาเป็นรอบๆไปอ่ะแต่สำหรับ Darlingtonia ต้องไปถามเขาดูอีกทีนะผม ก็ไปสอยเข้ามาเหมือนกันนะแล้วก็มา อัปเดตให้ดูกัน <laughs> ทีนี้เดี๋ยว ให้ดูตัวอีกตัวหนึ่งคือไม่ใช่อีกตัวหนึ่งคือไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงไม่ได้ใส่กระถาง เพราะว่าพอจะลองสองอันคือใส่ในกระถางดูกับ เหมือนกับวางแหมะไว้ไงนะจะดูว่า อันไหนมันโตได้ดีกว่าหรืออาจจะ ไม่ต่างกันเนาะเดี๋ยวไปดูในตู้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นะครับก็เนี่ยฮะ ที่อยู่ที่พื้น นะแล้วเราเอากระถางเมื่อกี้ไปใส่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ตอนแรกอะนะมาเนี่ยเล็กๆเลยนะที่มันทำขยายในแลบมันก็จะไปเขียวหมดเลยที่พอมันได้ไฟอันนี้เปิดไฟไว้ประมาณ 9-12 ชั่วโมงต่อวัน ถ้ามาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะให้กล้องมาแพนดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งก็ มันจะเห็น ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นชัดไหมว่ามันจะมี เส้นๆขึ้นมาแล้วเห็นไหมสีเริ่ม มาทีละนิดทีละนิดแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนแรกอะกอเล็กนะนี่กอใหญ่ขึ้นนะ ตอนนี้กอใหญ่ขึ้น นะ ก็นี่ก็อย่างที่บอกไปคือไม่ได้รดน้ำแล้วดูความชื้นเนี่ย70กว่าเอง ยังถือว่าน้อยนะจริงๆมันต้องสัก75ขึ้นไปถึง80แต่ตอนคืนความชื้นขึ้นมากกว่านี้อีกหน่อยเพราะว่านี่เปิดไฟความชื้นมันลงตอนแรกก็75 76ไปไง เปิดไฟมันลงมาค่อนข้างเยอะ เลยแต่ว่าก็คือได้แต่ต้องมาดูอีกว่า อันนี้มันยังไม่ถึงปี ได้มาน่าจะเป็นช่วงประมาณ กรกฎาสิงหา ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวต้องมาดูช่วงเมษาพฤษมีนาเมษาพฤษภามิถุนา ช่วงมาฝนนะฮะ ความชื้นมันจะ ตก ไปกว่านี้ไหมเพราะว่าปัจจัยของตู้กับข้างนอกเนี่ย ก็มีส่วนด้วยคือระหว่างในข้างนอกเนี่ยนะ ร้อน แล้วถ้าตู้ มีผลคือเช่นว่าโดนแดดส่องโดนอะไรเยอะ บริเวณแถวนั้น ความชื้นหรือว่าอากาศมันแห้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วน ทั้งหมดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตู้จริงๆแล้วมันเหมาะกับพวก ไม้เล็กมากกว่านะ พวกเนี้ยฮีเลียมไซส์เล็กไม่ใหญ่ Darlingtonia หยาดน้ำค้างพวก template พิงกุย template อะไรอย่างเงี้ย หรือหม้อที่มัน size mini mini เพราะว่าถ้าจะเกิดว่าให้เลี้ยงแบบจริงจังใหญ่แนะนำเป็นโรงเรือน evap ดีกว่า ไปได้ยาวกว่า นะก็เราก็อันนี้ก็เห็นแล้วเอาพูดกลับมาเข้าเรื่องก่อนหลุดไปตู้อยู่เรื่อยเลย กลับมาเข้าเรื่องก่อนคือ Darlingtonia เราเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันต่อว่ามันจะออกมาเป็นแฉก ปึ๊บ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  แบบนี้ภาพตัวอย่างนี้ไหมจากเน็ตนะ มันจะต้องออกมาเป็นแฉกนะแต่นี่มันเป็นสายฟืดออกมาก่อนแล้วก็ต้องออกมาเป็นแฉกอยู่ไหนนะ หัวหายนี่หัวเป็นแฉกฟืดอ้าวโอ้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 ตกใจตกใจ นั่นแหละไม่ออกมาเป็นแฉกอย่างนั้นแต่จะถามเรื่องดอกนะย้ำอีกครั้งนะเพราะว่า เดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ย มันก็ร้อนนั่นแหละก็ต้องเดี๋ยวไว้เดี๋ยวหน้าร้อนเอาสัก กลางปีนะเดี๋ยวอาจจะมาอัพให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า มันมีลิ้นสองแฉกหรือยังแต่ผมว่านี่ก็ใกล้แล้ว มันเริ่มใหญ่ขึ้น เดี๋ยวลิ้นสองแฉกก็ออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูช่วงกลางปี สักประมาณมิถุนาเนะ เดี๋ยวมาอัปเดตดูอีกทีกับ Darlingtonia ว่า มันจะ เป็นลิ้นสองแฉก ได้หรือยังเพราะว่าถ้าไปเทียบกับที่เลี้ยง outdoor เนี่ยยังไงนะผมก็ยืนยันว่ามันยังไม่ได้ มันต้องครบปี ถ้าครบปีแล้วเลี้ยงได้ก็คือได้คือพูดง่ายๆคือมันเป็นไม้หนาวครับ ไม้หนาวนะคุณผู้ชมมันเป็นไม้เมืองหนาวก็คือไม้อากาศเย็น นะแล้วไม้เป็นไม้ที่อยู่ที่ราบสูงข้างบนเงี้ย คือไอ้ดาริงอย่างที่บอกไปใน part แรกว่าเวลาช่วงหน้าหนาวคือหิมะตก แล้วน้ำจากลำธาร จากที่มันลงมาเป็นทะเลสาบเนี่ยมันไหลมาจากเป็นน้ำแข็งมันละลายในช่วงหน้าร้อน นั่นเองเพราะฉะนั้นมันถึงอากาศเย็น แต่มันก็ได้แสงแล้วมันอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย คนละเรื่องกันเลยไหนจะเจอฝุ่นไหนจะเจอแสง UV เจอฝุ่น PM เจอ ความร้อนแรงของแดด นั่นแหละ มันไม่เหมือนกันคนละ feel คนละแบบ แตกต่างกันเลยครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกัน Darlingtonia ยังไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมากแล้วอีกอย่างคือ Darlingtonia มันไม่ได้มีฟอร์มหรือวาไรตี้ หรือชนิดอื่นมันมีแค่ Darlingtonia californica แคลิฟอร์เนียโนลิอะไรวะขึ้นชื่อแล้วกันพูดผิด <laughs> ขึ้นชื่อแล้วกันนั่นแหละมันมีแค่สายพันธุ์เดียว สุดท้ายนี้เดี๋ยวเขาจะขอฝากนิดหนึ่งครับผม 12 กุมภา อาทิตย์ที่12 กุมภาเรามีนัดกันนะ งานประกวดราชมงคลรักเหลือนจันทร์จังหวัดจันทบุรีเรียกยากเรียกจะไม่ค่อยถูกเลย วันที่ 12 เจอกัน 8 โมงเลยรับไม้ถึงเที่ยงหลังเที่ยงไปก็จะเป็นเริ่มตัดสิน การประกวดหม้อข้าวหม้อแกงลิง ที่ยังเหลืออยู่หนึ่งงานเพราะจริงๆกุมภามันจะมีอีกงานที่ทางภาคใต้แต่ว่าปีนี้ เลื่อน ก็ไม่มีจัด นะก็ยังเราก็ยังไม่รู้ว่า จะมีพี่น้องชาวใต้ขึ้นมาส่งไม้ประกวดกันหรือเปล่าเพราะว่าก็ไกลสำหรับเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็คือเรียนเชิญ FC นะ ส่งไม้ประกวดได้ถ้ามีไม้ถ้า FC ที่ดูอยู่เลี้ยงไม้กินแมลงแล้วไปส่งประกวดได้ราชมงคลรักเหลือนจันทร์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งผมก็ต้องไปด้วยนะฮะ <laughs> ก็ต้องไปอีกรอบหนึ่งก็ไปดูคลิปบรรยากาศได้ใน The Movie 3 อีกครั้งหนึ่งนะคลิปบรรยากาศงานประกวดนะ แล้วก็อยากฝากอีกนิดหนึ่งยังมีอีกนิดหนึ่งครับผมตอนนี้ มีเปิดมินิเวิร์กช็อปเอ้ย อาทิตย์นี้แล้ว นะรีบมานะไปเจอที่ร้านเลย มินิเวิร์กช็อปกับ โปวิน นะโปเสียบยอด เจอกันที่ร้านได้ไปดูในรายละเอียดใน Cap K Shop หรือสอบถาม inbox ได้ ใน Cap Knowledge อ่ะผมแยกเพจนะเพราะว่าไม่อยากให้มันมารวมกันอาจจะแรกๆอาจจะงงนิดนึงนะแต่ก็ เดี๋ยวก็ชิน <laughs> แล้วก็อีกฝากนึงนะผมยังขายกาแฟอยู่นะแล้วเดี๋ยวปีนี้จะมี Healthy Drink เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มาด้วยไปติดตามในเพจ Slot Lost Coffee เราสามารถสั่งกาแฟได้สามารถสั่ง เดี๋ยวมี Healthy Drink อัปเดตแล้วเดี๋ยวมาสั่งกันได้นะจ๊ะมาอุดหนุนกันหน่อยนะจ๊ะเพื่อสมทบทุนในการ เดินทางไปบุกสวนนะแล้วก็ สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้น้องจีเซลไม่ใช่ให้ผมเนี่ยแหละไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่ ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า